อู้ตัวอะไร ไปเอากันนะไปจับเอา จับเอา ไปจับเอาเร็ว มาจับ ไปจับเอาเลยเดี๋ยวมันพ่องตัวแล้วเร็ว จับเอากันนะจับเอากันนะ <laughs> จับเอา บ่ได้ ไปจับเอาอึ่งไปเร็ว
หนึ่ง
ไปไป ไป มึงกันนะ
ดี ตัว
ขี่ไผ ขี่ไผ ไอ้นิ่ม นิ่มกันนะ ไอ้นิ่ม ทางไหน ขี่ไผ ฮะ ขี่ไอ้นิ่ม พี่ถ้วย พี่ถ้วยครับ พูดไปเอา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 ไหม ไปเอาเลยเร็วๆ เขาหนีหมดแล้ว โอ้